สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟนเพจของสาวยโสนะคะมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวแลงจ้าเฮ็ดกับข้าวแลงให้ลูกสาว วันนี้จะทำราดหน้านะจ๊ะ ผัด เดี๋ยวผัดเนื้อหมูก่อนอันดับแรกก็สิเอากระเทียมลงไปผัดให้มันหอมๆซะก่อน โอ้ย เป็นหวัดเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนข้อยเป็นหวัด แล้วก็เอาหมูลง หมูก็เหี่ยเด้เอาใส่ เอามือกำลงไปเหี่ยไปชิ้นหนึ่ง โอ้ย มือก็ได้เนาะ นี่เอาหมูลงไปหมักไว้เรียบร้อยจ้าหมักใส่น้ำมันงาใส่ อ่าผงรสดีใส่นั่นใส่นี่นั่นล่ะ เครื่องชงเอลซ่าก็ว่ากันไป อ่า ผัด ผัดหมูกับกระเทียมให้มันหอมๆซะก่อน อันนี้สูตรแม่ย่าเด้อจ้า สูตรแม่ย่าให้มา ผัดผัดผัดให้มันหอมหอม หอมจักหน่อยแล้วก็เอาผักลงเลย แม่ย่าแต่กี้เฮ็ดบ่เป็นเดะกับข้าวแบบนี้ เฮ็ดเป็นแต่อาหารอีสานบ้านเรา บัดทีนี้อันนี้ย่าสอนให้ อันนี้ใส่ผักลงไป ผักก็สิมีคะน้าแล้วก็มีหัวบรอกโคลี บรอกโคลีเหลือมื้อวานก็เอามาใส่ใส่ใส่ รวมรวมกันไป นี่นี่อ่าพอนั้นแหน่ก็ปรุงเลย ปรุง ใส่นั่นใส่นี่สูตรของไผของมันล่ะจ้ะ ให้มันแซ่บหั้นล่ะ ใส่หยังก็ใส่ไป ใส่นั่นใส่นี่ให้มันแซ่บแซ่บเนาะ มักไผมักมันแม่นบ่ เราบ่ต้องบอกสูตรกันดอก เฮ็ดให้ตามใจ ตามใจฉันเลยจ้า ฉันอยากใส่อะไรก็ใส่ ขอให้มันแซ่บแล้วกัน อั่น เสียงก็สิมืบมืบแหน่จักหน่อยเด้อจ้า เป็นหวัด อากาศ อากาศมันอั่น เขาเรียกอะไร อึมครึมบ่ ฝนสิตก ก็ใส่อันนั้นนำ ใส่อั่น ใส่อิหยังเกาะ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนี่จะออกเค็มนิดนึงนะจ๊ะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ผัดผัดผัดหมูผัดผักให้มันใส่ อั่น เข้ากันหั้นน่ะ ผัดแล้วก็สิ อ่า เนี่ยพอมันเดือดเนี่ย ผักมันนั่นแล้วก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปแล้วก็รอให้มันเดือด สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า เดือดแล้วเราก็ซิมตั่วบัดนี้ ซิมแซ่บบ่ อ่ะ ถ้าแซ่บก็โอเค ใส่แป้งมันลงไปให้มันเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะนิดนึง ไม่ให้มันเป็นราดหน้า แต่ถ้าไม่เหนียวมันจะไม่เป็นราดหน้านะจ๊ะ พี่น้องปองปาย นี่เทเบิดเลย ใส่แป้งมัน มันก็จะหนืดหนืดนิดนึง บ่ต้องหนืดหลาย หนืดหลายหลายลูกก็บ่มักอีกละ ใส่พอดีพอดี หนืดหนืดนิดนึง มันเอาก็เปลี่ยนหม้อ ใส่หม้อ กลับมาจากโรงเรียนนางก็สิตักกิน อันนี้ก็จะเป็นการผัดเส้นนะจ๊ะ อ่า ใส่น้ำมันลงไป ก็จะพูดลาวกับไทยปนกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดให้มันสุกแล้วก็พอแล้ว ผัดเส้นให้มันสุก ราดหน้าก็บ่ยากดอก มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็จักสิเฮ็ดหยังให้ลูกให้เต้ากินเนาะพี่น้องป้องปาย ผู้ใดอั่น อันรู้สูตรรู้หยังแล้วก็เออโทรมาบอกบอกให้ฟังแหน่เด้อ ทำคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ว่าเออทำนั้นทำนี้สิของเด็ก อันนี้ก็คือแล้วแล้วเทใส่หม้อไว้ในบ้านเรียบร้อยใส่หม้อ อันนี้เส้น เดี๋ยวลูกกลับมาก็จะมากินได้เลย ตักใส่ถ้วยคลิปนี้ไว้แค่นี้บายบาย จุ๊บจุ๊บ